สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับแอนแฟมิลี่
แม่ดา แฟมิลี่
นะคะ วันนี้หลังจากที่เราถอนหญ้าข้างบ้านป้าอ้วนเสร็จแล้วเรามาตรงจุด
มะขามหวาน
มะขามหวาน
เราจะถอนหญ้าออกตรงโคนต้นมัน แล้วก็เอาปุ๋ยมาใส่
ตรงโทน โคนต้นนะคะ
โคนต้นมะขาม เห็นไหมของลุงอ่ะปีนึงอ่ะ
กี่ปีมะขามถึงจะได้กิน
สาม
สามปี เอฟ ซี จะได้กินมะขามนะเออบ้านป้าอ้วน
ไม่แน่นะดูแลดีๆปีหน้าอาจจะได้กินลูกก็ได้นะ
โอ้โห โอ้ยดีหน้าเลยนะ โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าเสียมเรานี่
ไม่คุ้ม
<laughs> โอ้โหมาเป็นแผ่นเลยพี่น้อง ดูพี่น้องมาเป็นแผ่นเลย
ออกซะ มันใหญ่ เดี๋ยวมันจะขยายพันธุ์ เออในที่สุดก็ออกได้เด้อ ต้องทำแบบนี้ ไม่งั้นมันฟื้นคืนชีพ อย่างนี้ จะฟื้นคืนชีพได้ ต้องเอาดินออก กอใหญ่ๆ สวยเลย เอาออกปุ๊บสวยสวยมันก็มันก็โล่งแล้วมันก็โต
ตกอีหลีดิ
ดำนายังได้เลยเนาะนี่ดิน ดินดำนายังได้เลย มันเป็นแปลงนาหมดเลย ต้องเอามีดมากรีดออก กรีดอันนี้ออก
มีอย่างปุ๊บ
แอนได้ปลูกไหม
ปุ๊บ
แอนได้มาปลูกนะ เอาเข้าไปซื้อแล้วก็ไม่ได้มาปลูก
เอ้าโอ้โหแล้วเอาไปเลย
เนาะเข้าไปซื้อเลย
อืม
ก็ถึงไม่ได้มาปลูก ก็ไม่ได้มาปลูกสักต้นเลยนะ
อืม
ต้นไม้บางต้น
อากาศดีมากเลยนะคะเนี่ย นำต้นไม้ออกจากโคนต้นมะขามมาให้จะได้งามๆถ้ามองไปทางนู้นก็นู่นนะที่ดินเรานะดูต้นไม้นะคะนู่นเห็นไหมแล้วก็มีต้นหญ้าเหมือนกันนั่นน่ะ <laughs> นะอันนั้นไปกั้นดินก่อนเนาะ
มาจันดินก่อน
ไปกั้นดินก่อนนะหญ้านั้นมันจะถอนอยู่
ป้าดดินไหมคุณอ่ะมันไม่ออกเลย
เออมันไม่ออกเลย
มันเป็นต่อนเป็นต่อน
โอ้มะม่วงมันมันขึ้นใบใหม่แล้วน่ะ
เออมันแตกยอดใหม่
มันแตกยอดใหม่แล้วน่ะ โอ้มะละกอเราก็มีชีวิตตัวนึง มะละกอมีชีวิตรอดแล้วมะละกอดำเนิน
ให้กินสุกแล้วดิ
ดำเนินสะดวก มะละกอดำเนิน อืม อ่าทำการ
มะขามหวาน
มะขามหวาน เพชรบูรณ์ป่ะ
มันไม่ได้บอกต่อ
อืม เขาไม่ได้บอกว่ามะขามอะไร เอฟ ซี
ดินเหนียวจน
เหนียวมากเลย เอฟ ซี
เอาไม่ออกเลย
แต่ก็สวยแล้ว สวยแล้วมีแค่สี่ต้นเท่านั้น
ถ้าเราออกให้มันมันก็โอ๊ย แต่ว่ามันเหลืองเพราะว่ามัน น้ำเยอะไป
มันอยู่ในกล่องบ่ดังแตน
อืมอยู่ข้างในกล่องเลย
ว่าย
หมดแล้ว เสร็จแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ สี่ต้นนะคะมะขามหวานเนาะ
เออไอ้เว็บพนันอะไรมันหายไปไหนหมดเนาะ
หึ
ไอ้เว็บพนงพนันมันหายไป
เดี๋ยวไปถามหามัน อืม จะคิดถึงมันบอก
ไม่ปกติมันมีใช่ไหมตอนนี้มันหายไปมันก็ดีแล้ว
อืม อืม
เลยว่ามันไปไปอยู่ที่ไหนหมดอะไรอย่างเงี้ย อยู่ๆมันก็อยู่ๆมันก็จับเราไปเลยเนาะปกติ
อืม หนังยาวครับโอ้